ข้าคือนักรบ และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบก ข้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ข้าคำนึงถึงภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด ข้าไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ข้าไม่ยอมเลิก ข้าไม่ทิ้งเพื่อนทหารไว้ข้างหลัง ข้าคือผู้ได้รับการฝึกให้มีวินัย
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับนขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงสำหรับในครั้งนี้นะกูเองก็มีอีกตึมเป็นคลิปวิดีโอของทหารแนวหน้าไทยที่ว่าได้มีการเว้าปฏิญาณนะครับก่อนออกรบอ่าหมายความว่าก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินไทย ซึ่งคำเว้าเนี่ยมันจะกระหึ่มหรือว่าจะปลุกจิตใจของเหล่าทหารชายแดนได้หลายน้อยขนาดใดเนาะซึ่งว่ามื้อนี้กูเองก็จะพาทุกคนได้มาเบิ่งกันเนาะพร้อมกับคำเว้าต่างๆเนาะที่ทหารชายแดนได้มีการฝากให้แก่คนผู้ที่อยู่แนวหลังเนาะได้รับรู้ว่าเขาเจ้าเต็มที่ขนาดใดและเขาเจ้าอ่าอยู่ทางพุ่นน่ะได้สุขสบายหรือว่าเป็นแนวใดจั่งซั้นก็พอจะมาทุกคนได้มารับรู้กันนั่นเองเนาะโอเค คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเลยนะทุกคนสำหรับคลิปทำอิฐเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคลิปที่กูดเบิ่งแล้วรู้สึกถึงความอ่าทุ่มเทแล้วก็การเสียสละนะเพื่อเพื่อชาติเพื่อประชาแท้ๆของทางทหารกองทัพบกไทยเนาะเดี๋ยวจะเป็นได้มาฟังพร้อมๆกันเลย คลิปทำอิฐเนาะก็คือจะเป็นคำปฏิญาณก่อนออกไปสู้นะครับเพื่อป้องกันแผ่นพื้นแผ่นดินนะครับผมมาเบิ่งกันเลยเนาะ
วันที่สอง
นี่นะครับ
สำหรับการปะทะ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
ยังอยู่ครบนะครับ
นี่ครับ
ข้าคือนักรบ และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบก ข้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ข้าคำนึงถึงภารกิจเหนือสิ่งอื่นใด ข้าไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ข้าไม่ยอมเลิก ข้าไม่ทิ้งเพื่อนทหารไว้ข้างหลัง ข้าคือผู้ได้รับการฝึกให้มีวินัย ฝึกกายใจให้แข็งแกร่ง ฝึกฝนจนมีความชำนาญในกิจทักษะของนักรบ ข้ารักษาไว้ซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ และตัวข้าเอง ข้าพร้อมวางกำลังเข้าปะทะกำจัดข้าศึกของประเทศ ด้วยการรบประชิด ข้าคือผู้พิทักษ์อิสระ ส่งเสริมวิถีชีวิตเสรีของปวงชน เพราะข้าคือทหารมืออาชีพ
นี่นะทุกคนบอกเลยว่าเป็นคำเว้าที่ฮึกเหิมแล้วก็เป็นคำเว้าที่ปลุกระดมจิตใจได้ดีเนาะคือเราฟังคำเว้าเมื่อกี้แล้วก็เสียงบรรยากาศเมื่อกี้ยังคงได้ยินเสียงระเบิดเนาะที่ยังคงอยู่ใน ການສູ້ຮົບດັງຕຸ້ມຕ່ຳຕຸ້ມຕ່ຳຢູ່ ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນຢູ່ໃນຊ່ວງທີ່ຜ່ານມາເນາະ ที่ບັນຫາຊາຍແດນລະຫວ່າງໄทยแล้วก็กัมพูชา ແລະອັນນີ້ກໍຖືເປັນໜຶ່ງໃນທະຫານກອງທັບບົກເນາະ ที่ว่าได้มีการรายงานบอกให้รู้ว่ายังทีมงานทุกคนยังคงอยู่ครบเนาะตามจำนวน แล้วก็ได้ใช้เป็นคำปฏิญาณก่อนออกไปสู้เนาะ อันนี้หมายความว่าจะแสดงเห็นจิตใจของทหารไทยที่มีความเข้มแข็งและก็กล้าหาญเนาะ เพื่ออ่าประเทศชาติปกป้องพื้นแผ่นดินนั่นเองเนาะ ดังคำปฏิญาณของทางกองทัพบกไทยที่ได้มีการเว้าไปเมื่อกี้เนาะ ฉะนั้นอันนี้ก็จึงแสดงให้เห็นว่า การที่ว่าเข้ามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้ว จิตใจส่วนหนึ่งก็ต้องเข้มแข็งอยู่พอสมควรนะทุกคนเนาะ เข้มแข็งแล้วก็ต้องแบบเด็ดเดี่ยวเนาะ ต้องปลุกจิตใจตัวเองให้มีความแข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอนั่นเองเนาะ โอเค เราไปเบิ่งคลิปต่อไปเลยเนาะ เมื่อกี้ก็ถือว่าผ่านไปกับคลิปปฏิญาณก่อนออกไปสู้นั่นเองเนาะ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันแม่นะครับ อยากเอ่ยความในใจ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคลิป
นี้ก็ขอให้คุณแม่
ที่เอ่อ
สุขภาพแข็งแรง
การฝากถึงความเป็นห่วงเป็นใยเนาะของ
นะครับ
ของผู้ที่อยู่เบื้องล่างโดยเฉพาะก็แม่น
ที่
แม่
ผู้บังคับบัญชาก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เราขอเป็นตัวแทนลูกๆนะครับ สวัสดีวันแม่แล้วก็ขอให้คุณแม่ทุกคน
อื ม
มีความสุขแล้วก็สุขภาพ
ในช่วงวันแม่เนาะ
สวัสดีวันแม่นะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงพวกผมนะครับ ไม่นานพวกผมก็ได้กลับบ้านนะครับ อ่า ไม่ต้องห่วงทางบ้านครับ วันนี้พวกผมก็สบายดีนะครับ สู้ครับ
สุขสันต์วันแม่ครับ ปีนี้พวกเราไม่ได้กลับ ขอให้แม่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
สุขสันต์วันแม่นะครับ วันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ต้องเป็นห่วงพวกผม ผมสบายดี
พวกผมจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง
ไม่ต้องเป็นห่วงเสร็จภารกิจจะรีบกลับ
อืม
รักแม่นะครับ
นี่ครับเป็นอีกภาพที่น่าฮักเนาะ
เสมอครับ
คิดถึงแม่ครับอยากกลับไปเร็วๆครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
นี้ไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ใจก็อยู่นู่นนะครับแม่
ขอให้แม่มีความสุขนะครับถึงลูกๆจะไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็ยังคิดถึงแม่เหมือนเดิมนะครับ
ครับก็ฝากความคิดถึงไปถึงคุณแม่ทุกท่านนะครับ ลูกก็ยังคิดถึงคุณแม่เสมอนะครับ ลูกก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มกำลังนะครับ ก็จะรีบกลับไปหาคุณแม่นะครับ
ครับสวัสดีวันแม่นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเป็นวันแม่ที่พวกพวกกับผมแล้วก็กำลังพลทุกคนนะครับได้มาปฏิบัติหน้าที่นะครับในการรักษาอธิปไตยนะครับตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับผมมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับ พร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจนะครับในการรักษาอธิปไตยของชาติครับสำหรับวันวันแม่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ ในนามของกระผมผู้บังคับกองร้อยครับ ก็ขอเป็นตัวแทนในการสวัสดีวันแม่แทนกำลังพลทุกคน ที่จะอวยพรให้คุณแม่ปีนี้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ผมขอสัญญาว่าจะดูแล ลูกๆกำลังพลทุกท่านนะครับ ให้ ให้ปลอดภัยและก็ปฏิบัติภารกิจสำเร็จ ของขวัญชิ้นใหญ่ปีนี้สำหรับวันแม่ ก็คือ ภารกิจสำเร็จ แล้วก็จะพาน้องๆกำลังพลทุกท่านกลับบ้านอย่างปลอดภัยเป็นของขวัญให้กับวันแม่ปีนี้สำหรับวันแม่ปีนี้ สวัสดีครับ
ลาวคนก็เป็นอีกทีมหนึ่งคำเว้าเนาะที่สุดซึ้ง จากใจเนาะของบรรดาทหาร ชายแดนไทยเนาะผู้ที่ว่าไปปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้า ได้ฝากถึงความคิดฮอดแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็อวยพรมาให้แก่ผู้บังเกิดเกล้าโดยเฉพาะก็แม่นแม่เนาะในช่วงวันแม่ที่ผ่านมา ของอ่าประเทศไทยเนาะอันนี้เราก็ อ่าแสดงให้เห็นถึงเนาะก็ ความฮักเนาะความฮักของผู้เป็นลูกเนาะต่อกับแม่ถึงแม้ว่าจะไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ไกลแสนไกลหยังก็แล้วแต่ก็ยังคงเป็นห่วงเป็นใยเนาะผู้ที่บังเกิดเกล้าแล้วก็ฝากไว้ผู้อยู่ในหลังก็บ่ให้เป็นห่วงเนาะบ่ให้เป็นห่วง อ่าผู้ที่ว่าไปไปรบนั่นเองนะก็หมายความว่า ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เนาะทุกคนเป็นความหวังของประเทศชาติเนาะแล้วก็ทุกคนก็เป็น ความหวังของหลายๆคนของคนในครอบครัวเนาะแต่หวังว่ามื้อหนึ่งทุกท่านก็คงจะได้ กลับมานะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็มีความสุขแล้วก็ขอให้การปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนที่ประเทศไทยก็ให้ อ่าผ่านไปด้วยดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จอย่างโดยไวนั่นเองเนาะ และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอเนาะที่ว่ากูได้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันในมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าเราจะได้เห็นถึงคลิปวิดีโอที่ว่าได้เว้าเกี่ยวกับการปลุกระดมจิตใจ ให้การปฏิบัติหน้าที่ของทหารอยู่ที่ชายแดนนั้นมีความ อ่าเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็น้ำใจเสียสละของ อ่าทหารไทยเนาะ แต่ก็ยังคงมีอีกทีมหนึ่งคลิปวิดีโอนะทุกคนที่เราจะมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะอันนี้ก็ออกจะเป็นการระบายนะความในใจเนาะของทางทหารชายแดน ผู้ที่อยู่แนวหน้าเนาะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับ ผมเป็นทหารชายแดนใต้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ พอดีผมไปเจอ คลิปบางคลิป ที่บอกว่าไม่รู้จะมีทหารไปทำไม
อืม
อยู่เป็นทหารไปก็เปลืองภาษีใช้ภาษีชาวบ้านไปเปล่าๆผมจะบอกอะไรให้นะครับ
โอ้
ชุดที่ผมใส่ทุกอย่าง เสียเงินเองครับ ชุดสั่งตัดชุดพันแปดหักในเงินเดือนครับ
อืม
เงินเดือนทหารจะเอาจริงๆสี่พันกว่า บวกค่านู่นค่านี่ตกแล้วก็ประมาณแปดพัน
อืม
แปดพันหักค่าข้าวค่าน้ำหักทุกอย่าง แล้วคุณจะบอกว่าพวกผมเปลืองภาษี แล้วที่คุณบอกว่าให้ไปเก่งที่ชายแดนใต้ นี่นะครับ ผมอยู่ชายแดนใต้
โอ้นะครับผมก็นะ ความในใจของเขานะครับ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีทหารคนไหนทำหน้าที่ไม่มาอยู่ที่นี่ ไม่ไปอยู่ชายแดน
อืม
ไม่ไปรบกับเขมร พวกคุณจะไปรบไหม พวกคุณจะไปรับกระสุนแทนพวกเขาไหม
นั่นสิครับผม
คุณไม่รู้หรอกครับ ว่าอยู่ห่างบ้านห่างเมือง ต้องจากพ่อจากแม่จากลูกจากเมียมา
อืม
มันรู้สึกยังไง บ้านก็ไม่ค่อยได้กลับ ต้องเดินเสียงระเบิดเสียงลูกปืนทุกวัน
อืม
แล้วคุณจะบอกว่าไม่รู้จะมีทหารไว้ทำไม ถ้าไม่มีทหารจริงๆนะครับ ป่านนี้คงไม่มีประเทศไทยเหลือ หรือว่าคุณจะบอกว่าพวกคุณจะไปรบกับเขมรเอง
อืม นี่นะครับผมก็เป็นอีกสิ่งนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ ที่เหมือนกับทางทหารนะครับ แนวหน้าก็อาจจะพูดนะครับ เหมือนกับว่าอาจจะน้อยใจนะครับ ที่มีคนบอกว่ามีทหารไว้ทำไมนะครับผมนะ อันนี้ผมก็ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมเนาะ แต่ว่าเหมือนกับพี่ทหารเขาก็พูด คือเขาก็สุภาพนะครับ เขาพูด เขาพูดเขาโดยไม่ไม่ไม่ใช้คำหยาบนะครับ เขาก็พูดด้วยความสุภาพนะครับ พูดเหมือนกับว่าให้เข้าใจนะครับ ว่าพวกผมมาทำหน้าที่อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าใช้ภาษีหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผม เพราะว่าเขาชุดต่างๆที่เขาใส่ก็คือออกเองด้วยการหักค่าเงินเดือนนะครับของทหารนะครับ ผมก็ฟังแล้วนะครับรู้สึกแบบเห็นใจนะครับผมนะ เหมือนกับเขาพูดอะเหมือนกับมันจะอัดอั้นมาจากจิตใจอยู่พอสมควรนะครับผมนะฮะ ยังไงก็ก็ต้องพวกเราก็ต้องเข้าใจนะครับพวกเราก็ต้องเข้าใจว่าผู้ที่อยู่แนวหน้านะก็ก็ถ้าบ่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เขาก็ถ้าบ่มีเขาเจ้าสิเหมือนกับประเทศชาติบ้านเมืองก็บ่มีความสงบสุขอย่างแน่นอนนะ โอเคครับก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทหารทางพี่น้องฝั่งไทยเนาะทุกๆนายก็แล้วกันเนาะในการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนในครั้งนี้นั่นเองนะสำหรับท่านใดที่ว่ามีความคิดเห็นแบบใดเนาะก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะที่ช่องของกูนั่นเองเนาะอ่าแล้วก็อย่าลืมที่จะหากว่ามาก็ฝากกดไลค์ให้กูเนี่ยแล้วก็ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องของกูเนาะเพื่อให้ผู้ที่เรียนฮอตหนึ่งแสน subscribe แล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่กูนำมาฝากทุกคนในมื้อนี้เองนะหากว่าเป็นอะไรกันแน่ก็ฝากความรู้สึกเข้ามาผ่านคอมเมนต์ที่ช่องของกูได้นั่นเองเด้อเนาะโอเคขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยนะสำหรับในมื้อนี้กูเองก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ